สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า ทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮาจ้าพี่น้อง สิพาพี่น้องเก็บผักขี้เหล็ก ต้มแกงใส่หนังจ้าพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่ให้กำลังใจให้ พี่ให้น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันเนาะจ้า ผักขี้เหล็กมีรอหัวสองสามต้นจ้ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะ สุผู้สุคน เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า ให้ร่ำรวยร่ำรวยจ้ะ มาเก็บกันเลยจ้า เก็บผักขี้เหล็กไปต้ม กำลังงาม เละอยู่พี่น้อง ต้มน้ำเดียวก็พอ ต้มหลายน้ำจืด ก็มักสีขมๆ แน่จ้ะ อาหารพื้นบ้าน แช่ไว้ หั่นหมูสามชั้นกับหนังงัวจ้าพี่น้อง ใส่แกงผักขี้เหล็กให้พ่อใหญ่ หั่น กำลังต้มอยู่ ต้มผักขี้เหล็กน้ำเดียวก็พอ ก็ใส่น้ำยานาง แกงแซ่บๆ มื้อนี้มาเด้อจ้า มาเด้อ ซดแกงผักขี้เหล็กนำกันจ้าพี่น้อง เพื่อนๆ เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า สุผู้สุคนเด้อจ้า เตรียมน้ำยานางไว้ แล้วก็ไปเก็บหอม เก็บผักอีตู่ตะไคร้มาใส่ก่อนจ้ะพี่น้อง น้ำยานางเก็บมาไว้หลายมื้อจ้ะ มันได้บ่เขียวดีปานใด ใบยานาง ว่าสิมาแกงเห็ดสู่ลูกกิน ลูกก็บ่ทันมาแต่น้ำหนาวก็เลยบ่แกง แกงขี้เหล็กกินบัดนี้พี่น้อง ใบยานางมันอันไปทางเหี่ยวน่ะ มันออกน้ำแดงๆ ตั้งหม้อไว้ มีทั้งหมูสามชั้นด้วยพี่น้อง หมูสามชั้นทั้งหนังหมู มาเด้อจ้า มาเด้อ ทั้งลูกโดดพี่น้อง ใส่ลูกโดดนะ ปลาร้า ชูรส นี่แล้วก็แซ่บ ผงนัวเยอะๆ พี่น้องเอ้ย ของแซ่บของนัว น้อยจักหน่อยก็ได้กินแล้วจ้า สุกแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเอาหอมใส่ ผักอีตู่ใส่บัดนี้ ลูกโดด ลูกโดดใส่นำจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินแกงผักขี้เหล็กใส่หนังนำกันจ้า คลิปนี้ยายต่อมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมจุมแพแซ่บบ้านๆ แน่จ้า โชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันจ้า หวัดดีจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า